ได้มาเตือนพี่น้องทั้งหลาย หลวงตาก่อนที่จะได้มา ให้โอวาทแก่พี่น้องทั้งหลายนี้ไม่ใช่นำมาอวดพูดเฉยๆโดยไม่เสาะแสวงหา ไม่บำเพ็ญตนมาพอที่จะได้ทำมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาตนเต็มความสามารถจนหาที่ต้องติตัวเองไม่ได้ขอพูดอย่างเต็มหัวใจ ว่าเราตั้งแต่บวชมา มีหิริโอตตัปปะประจำใจรักษาศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ตั้งแต่ต้นวันบวช ศึกษาเล่าเรียนก็รักสงวนศีลของตนไม่ด่างพร้อยขาดทะลุไปได้ตลอดมา จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่เวทีฟาดกับกิเลสจะให้กิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหาอันเป็นตัวไฟใหญ่ที่ใหญ่หลวงมากที่สุด ภายใจหัวใจนี้ให้ขาดสะบั้นลงไปจากใจ ด้วยเหตุนี้การ ต่อสู้กันการรบกันจึงเป็นเหมือนนักมวยเขาต่อยกันบนเวทีไม่มีใครที่จะออมหมัดออมมวยของตัวเองออมลวดลายของตัวเอง ต่างคนต่างทุ่มใส่กันเต็มสัดเต็มส่วนหวังความชนะ โดยถ่ายเดียวเท่านั้น นี่ระหว่างเรา คือธรรมกับกิเลสฟาดกันบนหัวใจนี้ก็ทำแบบเดียวกัน การทำเช่นนี้หาความสุขไม่ได้นะ ถ้าจะดูแล้วก็ดูไม่ได้เลยระหว่างนักมวยต่อสู้กันนั้นไม่กล้าจะดู เพราะมันเอากันอย่างทรหด ใครดีให้อยู่บนเวทีใครไม่ดีให้พังลงจากเวที นี่ระหว่างกิเลสกับธรรมบนหัวใจที่ฟาดกันอยู่ในเวทีคือหัวใจนี้ก็ฟาดกันอย่างนั้นเรื่อยมาเป็นความทุกข์ความทรมานมาก แล้วความทุกข์ความทรมานมากเพราะการต่อสู้เพื่อชัยชนะนี้เป็นมหามงคลแก่เรา เป็นลำดับลำดามาพอใจในวิธีการแห่งการต่อสู้นี้จะหนักขนาดไหนทุกขนาดใดก็ตามไม่คำนึงยิ่งกว่าผลอัน ใหญ่หลวงที่เรามุ่งหวังคือมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นการต่อสู้กันจึงต้องหนักความทุกข์ความทรมานทุกด้านทุกทางจึงหนักตลอดมา จนกระทั่งจะเป็นผลสำเร็จ ตามความมุ่งหมายเพราะอำนาจแห่งการต่อสู้นี้รุนแรงเอาชีวิตเข้าแลกเลย ก็เห็นผลประจักษ์เพราะฉะนั้นจึงได้นำเหตุการณ์ที่ ฝึกทรมานตนนี้ ได้มาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลาย ไม่ถึงขั้น เอาอย่างเด็ดขาดระหว่างกิเลสกับเราก็ตาม ขอให้ พอ เป็นเครื่องหมายของลูกศิษย์มีครูก็ยังดี ครูของเราคือศาสดา เราเป็นลูกศิษย์ก็ขอให้ปฏิบัติตามครูให้มีขอบมีเขต มีศีลธรรมประจำใจของตนบ้างนี่จะสมชื่อสมนาม การกล่าวทั้งนี้ที่ได้นำเรื่องของตัวเองย่อๆบ้างมา สอนพี่น้องทั้งหลายนี้เราได้ทำมาอย่างนั้นแบบเอาจริงเอาตายไม่อะไรเสียดายในชีวิตขนาดที่ฟัดกับกิเลสซึ่งเป็นตัวมหาภัยบนหัวใจของเรา เอาจนกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว เต็มภูมิแห่งเหตุที่เราบำเพ็ญมาอย่างเต็มสติกำลัง และสมภูมิในผลที่เราได้รับ ว่าสมเหตุสมผล การทำก็สละชีวิต การได้ผลประโยชน์มาก็เลิศเลอในหัวใจเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมแก่พี่น้องทั้งหลายนั้นจึงเปิดอกให้ทราบทั่วถึงกันเพราะในระยะนี้เป็นในระยะที่พอเหมาะพอดีกับเหตุการณ์ที่จะรื้อฟื้นชาติไทยของเรา ขึ้นจากหล่มลึกทั้งทางด้านจิตใจและวัตถุต่างๆที่บกพร่องอยู่ในเมืองไทยเวลานี้มากถึงกับจะเอาชาติไทยให้ล่มจมไปได้นั่นแหละจึงได้นำธรรมที่กล่าวนี้มาแนะนำพี่น้องทั้งหลายตามที่เราได้ ฝ่าฝืนหรือรบกับความทุกข์ความลำบากอันเกิดจากกิเลสกีดขวางกั้นกลางเอาไว้ไม่ให้เราสร้างความดี เราฝ่าฝืนเต็มสติกำลังความสามารถถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตเข้าแลกเลย ผลที่ได้มาก็เป็นที่พอใจ ใจที่เป็นมาแต่ก่อนตั้งแต่เริ่มแรก เป็นฆราวาสเราก็เคยเป็น รักเราก็เคยรัก ชังก็เคยชังเกลียดเราก็เคยเกลียดโกรธก็เคยโกรธเต็มหัวใจเรามาแล้วไม่เป็นที่สงสัย แต่เวลามาบำเพ็ญทางด้านจิตใจตั้งแต่วันเริ่มบวช ฝึกหัดทรมานตนเองบังคับตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมตลอดมา ตั้งแต่วันบวชทำไมจะให้เป็นทุกข์คนเราบีบบังคับตัวไม่ให้ออกนอกลู่นอกธรรมของศีลของธรรมประจำชีวิตมาตลอดจนกระทั่งถึงป่านนี้ต้องเป็นความทุกข์ถ้าจะคำนึงถึงความทุกข์แต่เราไม่คำนึงถึงความทุกข์เพราะการรักษาตัวเองเราเข้าคำนึงถึงคุณสมบัติแห่งธรรมที่จะเกิดขึ้นจากการ ระมัดระวัง หรือการต่อสู้ความชั่วทั้งหลายปัดเป่าความชั่วทั้งหลายออกจากตัวของเรา จนสุดท้ายก็เป็นที่พึงใจ ธรรมทั้งหลายที่ได้นำมาแสดงกับพี่น้องทั้งหลายนี้ เราถอดออกมาจากหัวใจเราจริงๆ ธรรมในปริยัติเราก็ไม่ประมาท เราเรียนมาเหมือนกันแต่นั่นเป็นปากเป็นทางเป็นแบบแปลนแผนผัง เพื่อจะเป็นภาคปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน เพราะธรรมที่ท่านแสดงไว้ในพระไตรปิฎก <coughs> ทั้งสามปิฎกนั้นเป็นแบบแปลนแผนผัง ชี้บอก แนวทางแห่ง ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นจนกระทั่งถึงพระนิพพาน ธรรมเหล่านั้นเป็นแปลนที่สมบูรณ์แบบแล้วจากสวากขาตธรรมของพระพุทธเจ้า ใครปฏิบัติตามนั้นจะต้องสำเร็จรูปขึ้นมาเหมือนเขาปลูกบ้านสร้างเรือน ใครจะปลูกบ้านสร้างเรือนขนาดไหนตามแปลนประเภทใด ก็นำแปลนนั้นออกมากลางแล้วปลูกบ้านสร้างเรือนขึ้นมาก็สำเร็จเป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นมาโดยสมบูรณ์แบบตามแปลนขนาดนั้นๆนี่ผู้มาผู้ปฏิบัติก็เหมือนกัน เรานำธรรมะที่เราเรียนมามากน้อยนั้นมาเป็นแปลนแล้ว กางแปลนนี้ออกมาเพื่อเป็นข้อป